สวัสดีครับกลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango นะครับ วันนี้ใน Tango Technical เราจะคุยกันว่า muzzle flash หรือว่าแสงปลายลำกล้องคืออะไรเกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็เราจะลดสิ่งนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ technical แบบนี้นะครับ ฝากกด Like กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ถ้าอยากสนับสนุน Team Tango นะครับผมสามารถที่จะมา join ช่อง YouTube ของเราได้มา join community ของเรานะครับผมมาพูดคุยกันใน Discord นะครับผมและจะมีสิทธิพิเศษตาม level ต่างๆ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับผมสามารถที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ เราสร้างอุปกรณ์ยุทธวิธี แล้วก็ของที่เกี่ยวกับยิงปืน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่ากระติกน้ำเท่ๆนะครับผมอีกหลายอย่าง แล้วก็ถ้าเกิดอยากเรียนกับ Team Tango ก็สามารถที่จะมาเรียนยิงปืนกับแดน หรือว่าพี่บอบบี้ที่เป็น ยู เอส Navy SEAL ได้เลยนะครับผม วันนี้วิดีโอของเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือ Thai Arms ผู้ผลิตกระสุนชั้นนำของประเทศไทยเลยครับ วันนี้ใน Tango Technical นะครับเราจะมาคุยถึง muzzle flash นะครับแสงที่ออกจากปลายกระบอกปืน แสงอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร เราต้องเข้าใจระบบการทำงานของปืนก่อน ระบบการทำงานของปืนเนี่ยก็คือกระสุน หนึ่ง อันจะมีหัวกระสุนจะมี primer ที่อยู่ข้างหลัง จะมี casing นะครับผมปลอกกระสุน แล้วก็ข้างในปลอกกระสุนเนี่ยจะมีดินปืน เมื่อ primer ข้างหลังนะครับผมถูกเข็มแทงชนวนของปืนแทงเข้าไป มันจะเกิดไฟเล็กๆ ไฟเล็กนี้มันจะทำให้ดินปืนระเบิด และหัวกระสุนก็จะบินออกจากลำกล้องนะครับระหว่างที่กระสุนกำลังบินออกไปจากลำกล้องเนี่ยมันจะมีแก๊สที่อยู่ข้างในที่กำลังผลักออกไปพูดง่ายคือมันเป็นระเบิดอันเล็กที่เกิดขึ้นข้างในปืนไอ้ระเบิดอันเล็กที่เกิดขึ้นข้างในปืนเนี่ยมันก็จะออกจากลำกล้องไปเรื่อยๆ จนถึงปลายลำกล้องแล้วแก๊สอะไรที่ยังเผาไม่หมด ก็จะมาระเบิดที่ปลายของปืนและจะมีเสียงและจะมีแสงที่เราเห็นกัน นี่แหละครับคือ muzzle flash ตอนนี้เรารู้แล้วว่า muzzle flash คืออะไรคำถามแรกเกี่ยวกับ muzzle flash คือ muzzle flash มีผลเสียต่อการยิงปืนไหม มีครับ ผลเสียคืออะไรบ้าง คือมันมีปลายกระบอกปืนเราเนี่ยมันมีแสงฟู่ออกมา อย่างแรกคนที่ยิง มันก็จะมีผลต่อคนที่ยิง สมมติว่าเรายิงกลางคืนตาเราอาจจะปรับกับแสงไม่ทัน ถามว่าตอนกลางวันมันมีผลมากไหม ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ มันจะมีผลมากกว่าตอนกลางคืน สมมุติว่าเราสู้รบอยู่ เราอยากยิงจากจุดหนึ่งที่ไกลๆ เราไม่ได้แคร์เสียงเท่าไหร่ แต่เราไม่อยากให้ศัตรูเห็นว่าเรายิงจากจุดไหน ถ้าเกิดมันมี muzzle flash ขึ้นมาปับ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 มันจะทำให้ศัตรูรู้ว่าเราอยู่จุดที่ไหน ถ้างั้นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาที่จะลด muzzle flash มีไหม อย่างแรกนะครับก็คือ flash hider นะครับ flash hider ร้อยเปอร์เซ็นต์จะลด muzzle flash นะครับ flash hider ทำงานยังไง ส่วนมากแล้ว flash hider นะครับผมมันจะเป็นเขี้ยว สาม หรือเขี้ยว สี่ เขี้ยว สาม หรือเขี้ยว สี่ มันทำงานยังไง แทนที่มันจะให้แก๊สออกมาเป็นควันอันเดียวแล้วก็ปุ้มออกไปเลย มันจะแยกให้แก๊สออกมาเป็นหลาย ๆ จุดที่จะแยกออกมา เวลาแก๊สพวกนี้ถูกแยกออกไป แสงก็จะลดลงทำให้แสงที่เห็นเนี่ยมันเล็กกว่าเดิม แค่นั้นเลยนะครับ มันก็อย่างที่บอกมันจะมี สาม เขี้ยวหรือ สี่ เขี้ยว นี่คือวิธีทำงานของ flash hider แค่นี้นะครับ แยกให้แก๊สมันเล็กลง มันจะได้ไม่เป็นระเบิดอันเดียวที่ใหญ่ๆ ถามว่ามันจะลดแสงจากปลายกระบอกหมดเลยไหมครับ ไม่หมดแต่เอาออกไปเยอะมากเลยนะครับ อย่างเดี๋ยวจะมีวิดีโอให้เราดูนะครับความแตกต่างกับปืนที่มี flash hider กับปืนที่ไม่มี flash hider อีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่เราจะลดแสงที่ปลายลำกล้องได้ก็คือใส่ silencer หรือว่าใส่ suppressor ขึ้นมา ผมเคยทำวิดีโอหลายอันเกี่ยวกับ suppressor แล้ว แล้วผมบอกว่าสิ่งที่เราเห็นในฮอลลีวูดที่แบบปืนใส่ suppressor แล้วมันยิงเงียบกริบ มันไม่จริงนะครับ มันลดเสียงลงมาเท่ากับประมาณลดบีบแตร ถามว่ามันดังไหมมันดังแต่ถามว่ามันดังจนหูเราแตกไหมไม่ใช่นะครับ ถ้างั้นหลายๆคนบอกว่าเราจะมี suppressor ไว้ทำไมที่มันไม่เงียบขนาดนั้น เราจะมี suppressor ไว้เพื่อที่เวลาเรายิงในที่แคบๆเราเป็นทหารเรายิงในที่แคบหูของเพื่อนเราจะได้ไม่พัง แค่ดังอย่างเดียวแต่ไม่พัง แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราสู้รบในที่กว้างๆตอนกลางคืน นอกจากที่มันจะลดเสียงแล้ว แต่ว่ามันจะลดแสงที่ออกจากปลายลำกล้อง นอกเหนือจากนั้นนะครับสิ่งที่เราใส่ที่ปลายกระบอกมีอะไรอีกนะครับมันจะมี muzzle brake นะครับ muzzle brake จะทำงานตรงกันข้ามกับ flash hider muzzle brake เนี่ยจะไม่ลดแสงที่ออกมาจากปลายลำกล้อง แต่หน้าที่ของ muzzle brake คือทำให้แก๊สเนี่ยออกด้านอื่น ปืนจะได้ลด recoil นะครับผมข้อเสียของ muzzle brake คือคนที่อยู่ข้างๆตัวเราเนี่ยจะค่อนข้างอึดอัดมากๆ เพราะว่ามันแก๊สมันแทนที่มันจะไปข้างหน้าหมดเลย แล้วก็มีแสงข้างหน้ามันจะกลายเป็นไปด้านข้าง แล้วก็แสงก็จะอยู่ทางนี้ขึ้นมาข้างบนบ้างขึ้นมาด้านข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลยทำให้ลดแรงถีบของปืน แต่พร้อม ๆ กันนะครับผมแรงก็จะอัดไปด้านอื่นทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราอึดอัดมากๆเลย แล้วบางทีมันอัดมาข้างหลังทำให้ตัวเราอ่ะอึดอัดเหมือนกัน ผมจำได้ว่าล่าสุดนะครับ คลาส Combat Pistol ที่พี่บอบบี้ทำนะครับผมแล้วมีนักเรียนคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เอา ห้าจุดห้าหก มาโหผมจำได้ว่าโหมันแรงอัดมันแรงมากเลย มันเหมือนกับมีพายุอยู่ข้างๆเราทุกครั้งที่เขายิงแบบปัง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 แล้วก็เสียงนี่คือเหมือนกับแบบโอ้โหยิงทีนี่เหมือนกับฟ้าผ่าแบบโคตรดังผมไม่รู้จะอธิบายยังไง มันรุนแรงมากๆเลยนะครับและนี่คือแค่กระสุน ห้าจุดห้าหก ไม่ได้เป็นกระสุนใหญ่ไม่ใช่ เจ็ดจุดหกสอง ไม่ใช่กระสุน หกจุดห้า ไม่ใช่กระสุน ห้าสิบ caliber เป็นกระสุนจิ๋วๆ ห้าจุดห้าหก นะครับมันก็คือแรงอัดเยอะขนาดนี้เพราะว่า muzzle brake มันผลักแก๊สไปด้านข้าง แต่สำหรับคนยิงผมได้ลองยิงนะครับมันแทบจะไม่มี recoil เลยเพราะว่าแก๊สข้างๆเนี่ยมันก็อัดไปที่อื่นแล้วนะครับ ไม่ลดความเร็วของกระสุนครับพวกพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น flash hider muzzle brake หรือว่า silencer ไม่ลด speed ที่กระสุนออกมาจากปืนนะครับ flash hider กับ muzzle brake เนี่ยแทบจะเท่าเดิมเลย เพราะว่าความเร็วกระสุนน่ะมันออกมาจากปลายลำกล้องแล้ว อันนี้มันจะมีผลเมื่อกระสุนออกมาและแก๊สตามออกมา flash hider มันจะทำให้แก๊สขยายออกมาจะได้ไม่เห็นไฟ muzzle brake ทำให้แก๊สออกมาในทิศทางอื่นๆ เราจะได้พุ่งออกมา มันเลยไม่ได้ลด speed ของกระสุน กระสุนได้ speed ของมันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน แต่ว่า suppressor หรือ silencer จริง ๆ แล้วเพิ่ม speed ให้กระสุน เพราะว่ามันเหมือนกับ silencer ไม่ใช่ลำกล้อง แต่อย่างน้อยอ่ะตอนนี้กระสุนน่ะมันอยู่ในพื้นที่ที่แคบ แล้วก็มีแรงส่งมากขึ้น มันเหมือนกับว่าเราเพิ่มลำกล้องให้กับปืนนิดหนึ่งและมันทำให้กระสุนเดินทางเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก ถามว่าลดไหมไม่ลดแล้วบางอย่างอย่างเช่น silencer และ suppressor มันเพิ่ม speed ให้กระสุนอีกด้วย suppressor muzzle brake หรือ flash hider อันไหนดีกว่า มันอยู่ที่ภารกิจที่เราต้องใช้ ถ้าเราไม่แคร์เราอยากยิงให้นิ่งที่สุดเราเป็นนักกีฬา Muzzle brake คือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้ยิงพร้อมๆกับคนอื่นเรายิงคนเดียวนะครับไม่ต้องแคร์เลยว่าแรงอัดมันจะไปด้านข้างใช่ไหมครับก็ใช้ muzzle brake ไปเลย ถ้าเราเป็นหน่วยรบพิเศษที่ต้องสู้รบกลางคืน เราอาจจะต้องเลือก flash hider นะครับผมหรือว่าดีกว่านั้นอาจจะต้องเลือก suppressor นะครับแต่อย่าลืมว่าเวลาเราใส่ suppressor แล้วปืนมันยาวขึ้น แล้ว suppressor มันแพงมันเป็นสิ่งที่หายาก แล้วก็ suppressor มันจะร้อนค่อนข้างง่าย แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ suppressor นะครับแรงของแก๊สที่กลับมาที่หน้าเราโอ้โหมันแรงมากออมจำได้ไหมตอนที่พี่ยิง เก้า มม ที่ suppressor ของ เค เอช ที Firearm เห็นไหมพี่ทำเงี้ย ไปเลยอ่ะพวกแก๊สอ่ะมันกลับมาที่หน้าเรา แล้วมันเป็นอะไรที่อึดอัดมากๆเลย จริงๆ ถ้าใครไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ผมก็ไม่เคยยิงปืนที่เป็น silencer มาก่อน เค เอช ที Firearms เก้า มม ตัวนั้นนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมใส่ suppressor แล้วผมตกใจในแก๊สที่อัดกลับเข้ามานะครับ
มันเหมือนหายใจไม่ออกอะ
ไม่ใช่ มันเหมือนหายใจไม่ออก มันเหมือนกับเราหายใจแบบมลพิษอะไรไม่รู้เข้ามาในปอดเราสักชั่วขณะ แล้วก็มันมีผลเสียด้วยนะครับ ถ้าเรายิงแบบนั้นเรื่อยๆ เราหายใจดินปืนแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะผมเป็นคนถนัดซ้าย ถ้าเกิดเรายิงปืนแบบอารมณ์ เอ อาร์ สิบห้า นะครับผมแก๊สเนี่ยมันออกมาข้างหน้าผมเลย ถ้าเกิดเป็นคนถนัดขวาแก๊สมันออกมาด้านนี้มันก็ยังดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่สำหรับผมเนี่ยโอ้โหแก๊สมันเข้าหน้าเต็มๆเลย ก็จะเป็นอะไรที่ไม่ดีกับสุขภาพ ถ้าเรายิงนานๆ แล้วก็ณวันนั้นที่เรายิงก็ไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่นะครับ แต่มันมีอย่างที่บอกมันก็มีวิธีที่เราจะลดของพวกนี้นะครับ ปืนบางกระบอกก็จะมีโหมดสำหรับ silencer เลย แล้วก็มันจะลดแก๊สที่ออกมาจากปืนด้วยนะครับถ้างั้นถามว่ามีอันไหนที่ดีที่สุด ไม่มีอันไหนที่ดีที่สุด แล้วไม่มีอันไหนที่ทำได้ทุกอย่างทำได้ทั้ง muzzle brake ทั้ง flash hider ทั้ง suppressor มันไม่มีนะครับ เราต้องเลือกแล้วกันว่าภารกิจของเราคืออะไร แล้วเราต้องเลือกสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับเรานะครับ ในหนังทำไมเราถึงเห็น muzzle flash เยอะจังเลย อันนี้ต้องเข้าใจวิธีที่หนังเขาทำให้เราเห็น muzzle flash บางทีมันเป็น ซี จี เลย แล้วมันเห็นชัดเจนว่ามันมี muzzle flash เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างจริงๆนะครับ มันเป็น ซี จี เขาทำขึ้นมา อย่างที่สองคือบางทีหนังเขาใช้ลูก blank และลูก blank วิธีที่มันทำงานเนี่ยมันไม่มีกระสุนออกไป ถ้างั้นมันต้องใส่ดินปืนค่อนข้างเยอะเพื่อให้ปืนสามารถที่จะทำงานได้ เพราะมันมีดินปืนค่อนข้างเยอะ มันก็เลยมีแสงที่ปลายกระบอกมากขึ้น เพราะมันมีแก๊สมากขึ้นแค่นี้เลยนะครับ มีหลายคนบอกว่าเวลาผมยิงปืนมันไม่เห็น แต่จริง ๆ แล้วคุณอาจจะไม่เห็นแต่ลองไปยิงกลางคืนคุณจะเห็นนะครับผม อย่างที่บอกแสงที่ปลายกระบอกอ่ะมันเกิดขึ้นแต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรายิงดินปืนมันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะ มันอาจจะเผาไม่เหมือนกัน มันอาจจะมีหลายประเด็นที่มันจะแปรปรวนตรงนี้ แต่ทุกครั้งที่เรายิงนะครับมันจะมี muzzle flash ออกมาไม่เยอะก็น้อย แทบจะทุกครั้งที่เรายิงเลย ถ้าเราไม่ได้ใช้ flash hider นะครับขนาดของ muzzle flash นะครับผมจะขึ้นอยู่กับขนาดของกระสุนหรือเปล่าคำตอบอันนี้ทั้ง yes ทั้ง no นะครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่ขนาดของกระสุน มันขึ้นอยู่กับปริมาณของดินปืนนะครับผมยิ่งมีดินปืนเยอะเท่าไหร่ มันก็จะมี muzzle flash เยอะเท่านั้น แต่ว่านะครับเวลาเรามีหัวกระสุนที่ใหญ่ขึ้น เราก็ต้องใช้ดินปืนที่จะผลักกระสุนนี้ออกไปมากขึ้นมันจะทำให้มี muzzle flash ค่อนข้างเยอะจากกระสุนที่ใหญ่ขึ้น แต่อย่าลืมว่าบางทีกระสุนที่หัวเล็ก ๆ อย่างเช่น ห้าจุดห้าหก ซึ่งจะเป็นหัวที่แค่จุดสองสอง นิ้วเอง เป็นหัวกระสุนที่เล็กมากเลย แต่เพราะว่าเขาขับแรงออกมาแรงมากจากดินปืนที่อยู่ในกระสุน ห้า จุดห้าหก นะครับมันก็เลยทำให้มีแสงที่ปลายกระบอกค่อนข้างเยอะเลย อีกอย่างหนึ่งที่เป็นผลที่จะทำให้ muzzle flash เยอะขึ้นได้เนี่ยก็คือความยาวของลำกล้อง ถ้าลำกล้องมันยิ่งสั้นเท่าไหร่ มันจะทำให้ดินปืนเผาไม่หมด แล้วก็จะทำให้แสงที่ปลายกระบอกเยอะมากๆเลย แต่ต้องเข้าใจว่าสั้นกับยาวของแต่ละกระสุนมันไม่เหมือนกันสำหรับกระสุน เก้า มม สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว ก็คือลำกล้องที่เพียงพอสำหรับกระสุน เก้า มม ให้เผาดินปืนให้หมดในลำกล้อง สามถึงห้า นิ้ว แค่นี้ก็พอแล้วที่จะเผาแก๊สไปเกือบหมดนะครับปลายลำกล้องก็เลยจะไม่มีระเบิดไฟค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าในกระสุนแบบ ห้าจุดห้าหก นะครับผมที่ถูกสร้างมาสมัย หนึ่งเก้าหก กว่าต้น เจ็ดสิบ เนี่ยถูกสร้างมาสำหรับ เอ็ม สิบหก ซึ่ง เอ็ม สิบหก เนี่ยลำกล้องยาว ยี่สิบ นิ้ว ฟังดีๆนะ ห้าจุดห้าหก ถูกสร้างมาสำหรับ เอ็ม สิบหก ที่ลำกล้องยาว ยี่สิบ นิ้ว ปัจจุบันมันมีหลายคนที่เอา ห้าจุดห้าหก มายิงในลำกล้อง ห้า นิ้วบ้าง หก นิ้วบ้าง เจ็ด นิ้วบ้างเอ่อมันก็จะมีผลเสียคืออะไร คือดินปืนที่ควรจะถูกเผาในลำกล้อง ยี่สิบ นิ้ว ถูกเผาในลำกล้องที่ ห้าถึงเจ็ด นิ้วเนี่ยมันเผาไม่พอ กลายเป็นว่ากระสุนเดินทางใน speed ที่ไม่เร็วเท่านะครับ เดี๋ยวผมบอกเลขคร่าวๆนะครับ รู้สึกว่ากระสุนของ ห้าจุดห้าหก ที่ออกจากลำกล้องของ เอ็ม สิบหก ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ นิ้ว ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน กว่าฟุตต่อวินาที สองพัน ถึง สองพันหกร้อย ฟุตต่อวินาที ถ้าเราตัดให้ลำกล้องสั้นจนถึงประมาณ ห้า นิ้ว หรือว่า หก นิ้ว speed ของกระสุนที่ออกจากปลายลำกล้องเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณพันกว่าฟุตต่อวินาทีอาจจะ พันสองร้อย ซึ่งใกล้เคียงกับ เก้า มม แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราลดกระสุนที่ควรจะเดินทาง สองพัน กว่าจาก สองพัน กว่าฟุตต่อวินาที จะออกจากลำกล้องสั้นประมาณ ห้า หก เจ็ด นิ้วเนี่ยกลายเป็นเหลือแค่แบบพันกว่าฟุตต่อวินาที พลังทำลายมันลดลงมาเยอะเลย พลังทำลายมันใกล้เคียงกับ เก้า มม แล้ว โดยเฉพาะความเร็วของกระสุน แต่ถามว่า ห้าจุดห้าหก ในลำกล้อง ห้า นิ้ว ยิงได้ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย เมตร แบบ ห้าจุดห้าหก ที่ออกจาก เอ็ม สิบหก ในลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วไหมไม่มีทางเลยนะครับอาจจะหวังผลได้ประมาณ ร้อย เมตร พอๆกับ เก้า มม ด้วยซ้ำแล้วก็เวลาเราตัดให้ลำกล้องสั้นขนาดนั้นแก๊สมันยังเผาออกไม่หมดนะครับเวลามันออกที่ปลายลำกล้องแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ muzzle flash และเสียงที่ดังมากๆเลย ครั้งแรกนะครับเมื่อประมาณแบบ แปดเก้า ปีที่แล้วที่ผมยิง ห้าจุดห้าหก ในลำกล้องสั้นๆแบบ ห้าหก นิ้วอ่ะผมยิงไปปั๊บอ่ะข้างๆผมอ่ะรถผมที่จอดอยู่ alarm มันดังเลยนะครับผมซึ่งรถจอดอยู่ตอนนั้นนะห่างกับผมประมาณ ยี่สิบ เมตรได้นะครับแรงสั่นสะเทือนของแก๊สที่ออกมา สามารถทำให้ alarm รถดังได้นะครับผมต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเรายืนข้างๆอ่ะแรงมันจะมันจะเยอะขนาดไหนถ้างั้นต้องเข้าใจว่าเวลาเราตัดลำกล้องไปแล้วนะครับผมลำกล้องที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าเราตัดให้มันสั้นมากๆนะครับมันก็จะมีแสงออกมาเยอะๆเลย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ muzzle flash นะครับว่า muzzle flash คืออะไร เราจะลด muzzle flash ได้ไหม แล้วก็ flash hider muzzle brake silencer แตกต่างกันยังไงนะครับผม หวังว่าจะได้ข้อมูลที่สามารถที่จะเอาไป ใช้หรือว่าเรียนรู้ของใหม่ได้จาก Tango Technical วันนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด Like กด subscribe นะครับผมทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Tango Technical อีกนะครับลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยแล้วอย่าลืมเรามีปุ่ม join แล้วนะครับบน YouTube สามารถ join community ของเราได้ หรือว่าอยากสนับสนุน Team Tango นะครับผมเรามีผลิตภัณฑ์ขาย หรือว่าสามารถมาเรียนกับแดนและพี่บอบบี้ได้นะครับผมมาที่โซเชียลมีเดียเราเลยเดี๋ยวมันจะมีตารางต่างๆ หรือว่าสอบถามทางไลน์ได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผมไทยออนขอบคุณมากๆเลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ We are the sheepdog. Peace.